สวัสดีครับ พบกับครูเก่งในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับ เรามาดูตัวชี้วัดกันก่อนนะครับค 2.1 ป.6 ข้อที่ 2 นะครับ แสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวรอบรูปและพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมนะครับ เรามาดูนะครับวันนี้การหาพื้นที่รูปหลายเหลี่ยมนะครับ เราก็จะมีสูตรการหาของพื้นที่ของรูปเหลี่ยมต่างๆนะครับ จะมีพื้นที่รูปสามเหลี่ยมนะครับ เท่ากับเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงนะครับ พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ เท่ากับนะครับ ด้านคูณด้านนะครับ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ก็จะเป็นกว้างคูณยาวนะครับ รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับ ก็จะเท่ากับฐานคูณสูง รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับ ก็เท่ากับฐานคูณสูงเหมือนกันนะครับ รูปสี่เหลี่ยมรูปเบ้านะครับ เท่ากับเศษ1ส่วน2คูณผลคูณของเส้นทแยงมุมนะครับ และสูตรการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณสูงคูณผลบวกด้านคู่ขนานนะครับ เราต้องจำสูตรเหล่านี้ให้ได้นะครับ เรามาดูตัวอย่างข้อแรกกันครับ จงหาพื้นที่รูปต่อไปนี้นะครับ สังเกตดูรูปนี้นะครับ ให้แบบนี้มานะครับ ตรงนี้ครับการจะหาพื้นที่รูปนี้ได้นะครับ เราต้องดูก่อนนะครับว่าตัวเลขที่เขากำหนดมาให้นะครับ มีเลขอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถแบ่งรูปนี้ออกเป็น2ส่วนได้นะครับ ตรงนี้ครูเก่งก็จะแบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยม1รูปนะครับ แล้วก็แบ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมอีก1รูปนะครับ ตรงนี้นะครับ การจะหาพื้นที่รูปนี้นะครับ ที่เป็นรูปสีแดงๆแบบนี้นะครับ เราจะหาพื้นที่ได้นะครับ ให้เรานำพื้นที่ตรงนี้นะครับ มาแยกออกกันก่อนนะครับ ก็คือพื้นที่สามเหลี่ยมกับพื้นที่สี่เหลี่ยมนะครับ ให้เราไปหาค่าของพื้นที่ตรงสามเหลี่ยมกับสี่เหลี่ยม แล้วเรานำมาบวกกันครับ เราจะได้พื้นที่ตรงสีแดงๆแบบนี้ที่เราทำมานะครับ แบบนี้นะครับ ดังนั้นครับข้อนี้ครับ เราก็ไปหาพื้นที่ตรงรูปสามเหลี่ยมตรงนี้ก่อนเลยนะครับ วิธีทำครับ พื้นที่รูปสามเหลี่ยมนะครับ เท่ากับ สูตรเราจำได้ใช่ไหมครับว่าพื้นที่รูปสามเหลี่ยมคือมีสูตรอะไรนะครับ ก็คือเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงนะครับ ตรงนี้สังเกตดูครับ ฐานเราอยู่ด้านล่างนี้นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ตรงเขียวๆนี่นะครับเป็นฐานนะครับ ตรงสีเขียวนี่คือฐานนะครับ สังเกตไว้ดีนะครับ ดังนั้นฐานตรงนี้ครับ เราจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ สังเกตดูนะครับว่าตรงนี้ครับมี3มี3นะครับ แล้วก็ตรงนี้6ใช่ไหมครับ แล้วก็นำมารวมกันเลยครับ ตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ12นะครับ ฐานเราจะเป็น12นะครับ เพราะว่า3ตรงนี้ถึงแค่นี้เองนะครับ มีแค่3ฝั่งนี้ก็แค่นี้ก็3นะครับ บวกกันเป็น6แล้วตรงเหลืองๆตรงนี้ครับ ออกมาตรงนี้ครับ ก็ตรงข้ามกันครับ จะมีขนาดเท่ากันนะครับ ตรงนี้ก็เป็น12นะครับ มารวมกันแล้ว ส่วนสูงแล้วครับ ส่วนสูงเราก็คือมองจากเส้นนี้ครับ ส่วนสูงเราจะเป็น9นิ้วครับ ก็คือตรงเส้นปะเราก็ลากมาครับ ส่วนสูงเราคือ9นิ้วนะครับ แล้วก็นำตัวนี้ครับ ตรงที่เป็นฐานกับส่วนสูงไปแทนค่าได้เลยครับ ก็คือครับเศษ1ส่วน2นะครับ คูณนะครับ ฐานเราคือ12นะครับ สูงเราคือ9นะครับ ตรงนี้เราก็สามารถทำการตัดได้ครับ2กับ12นะครับ2 1 2 2 6 12แล้วก็นำมาคูณกันครับ คราวนี้ครับพื้นที่รูปสามเหลี่ยมเราก็ได้แล้วครับเท่ากับ54ตารางนิ้วนะครับตรงนี้พื้นที่เราได้แล้วนะครับของสามเหลี่ยมต่อไปครับเราไปหาพื้นที่สี่เหลี่ยมครับตรงสีเหลืองๆนี้ครับตรงนี้ นะครับพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมนี้สังเกตดูว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับจะมีด้านกว้างกับด้านยาวนะครับที่ไม่เท่ากันนะครับตรงนี้นะครับสูตรการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมครับของสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็คือกว้างคูณยาวนั่นเองครับกว้างเท่าไหร่ครับกว้าง5ครับแล้วก็เขียน5ไปครับ ยาวครับ ยาว6นะครับตรงนี้ก็มีค่าเท่ากับ30นะครับ หมายความว่าครับตรงพื้นที่สี่เหลี่ยมสีเหลืองนะครับจะมีพื้นที่เท่ากับ30ตารางนิ้วดังนั้นครับตรงนี้ครับพื้นที่ที่แรงเงานะครับก็คือตรงสีฟ้าสีเหลืองนี้ครับเมื่อเรามารวมกันแล้วนะครับให้เรานำพื้นที่สีฟ้าคือ54ครับตรงนี้ไปบวกกับ30พื้นที่สีเหลืองครับเราก็จะได้พื้นที่ที่เป็นลูกศรแบบนี้นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ84ตารางนิ้วดังนั้นครับคำตอบของข้อนี้ก็คือ84ตารางนิ้วนั่นเองครับสัญลักษณ์ขีดนี้คือนิ้วนะครับดังนั้นเวลาตอบครับตอบเป็นตารางนิ้วแบบนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับกับตัวอย่างข้อแรกครับพอจะเข้าใจไหมครับ ต่อไปครับมาดูตัวอย่างข้อที่2ครับสังเกตดูรูปนี้ครับ มีตัวเลขกำหนดมาให้แล้วนะครับแต่ละด้านนะครับอาจจะไม่หมดนะครับสังเกตดูดีๆนะครับข้อนี้ครับให้เราทำการแบ่งครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมออกมา2รูปนะครับตรงนี้ก็จะได้แบบนี้นะครับตรงที่เป็นพื้นที่เขียวๆนะครับเห็นไหมครับ1รูปแล้วก็ตรงพื้นที่สีน้ำส้มนี้อีก1รูปครับ ดังนั้นครับเราก็ไปหาพื้นที่เขียวๆครับตรงนี้ครับได้เท่าไหร่ครับแล้วก็ไปหาพื้นที่ตรงสีน้ำส้มครับได้เท่าไหร่เราก็นำมาบวกรวมกันครับคล้ายๆกับตัวอย่างแรกเลยครับ ข้อนี้ครับครูเก่งไปหาพื้นที่ตรงเขียวๆก่อนนะครับก็คือพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปเล็กนะครับครูเก่งก็เขียนว่าพื้นที่สี่เหลี่ยมนะครับ หอพึ่งนะครับก็คือผืนผ้าเล็กนะครับก็คือรูปเล็กนี้นะครับเท่ากับครับสูตรการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าครับก็คือกว้างคูณยาวนะครับสังเกตดูกว้างเราเท่าไหร่ครับกว้างเราคือ8ใช่ไหมครับ ยาวแล้วครับ สังเกตดูด้านยาวให้ดีนะครับ ยาวเรามีแค่นี้ใช่ไหมครับแต่ด้านยาวเราต้องยาวถึงขนาดนี้เลยนะครับยาวถึงนี้เลยนะครับ แต่ข้างบนนี้ไม่มีตัวเลขนะครับแต่เรามี14แค่นี้แปลว่าตรงนี้ด้าน14นี้ยังไม่ใช่ด้านยาวนะครับยังขาดตรงนี้อีกนะครับเราต้องหาด้านนี้ด้วยนะครับการจะหาด้านนี้ได้นะครับให้นักเรียนมาสังเกตดูด้านนี้ครับ เส้นนี้ครับถึงเส้นนี้ครับ สังเกตดูเส้นนี้นะครับถึงเส้นนี้นะครับจะได้37เมตรใช่ไหมครับแต่ไปดูด้านบนครับเรามีอยู่แล้ว19ใช่ไหมครับดังนั้นครับตรงนี้ขาดอีกเท่าไหร่ครับให้เรานำ37ครับไปลบกับ19ตรงนี้ตรงนี้ก็จะขาดอีก18นะครับดังนั้น18ตรงนี้ครับเมื่อไปบวกกับ14ตรงนี้ก็จะกลายเป็น32นะครับความยาวของรูปสี่เหลี่ยมเล็กๆนี้ก็จะกลายเป็น32ครับ ดังนั้นครับเราก็นำครับ8ไปคูณกับ32ครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ256หมายความว่าพื้นที่รูปสีเขียวเราได้นะครับ256นะครับ ต่อไปครับเราหาพื้นที่สีส้มครับ พื้นที่สีส้มครับเราเขียนว่าพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับใหญ่นะครับก็คือสีส้ม เท่ากับครับตรงนี้สูตรเดียวกันครับก็คือกว้างคูณยาวครับสังเกตดูครับด้านกว้างเราคือ22ครับแล้วด้านยาวแล้วครับนี่ด้านล่างนี่ครับคือ37นะครับ19นี้ไม่ใช่นะครับ19นี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งตรงนี้เองนะครับดังนั้นครับตรงนี้แล้วก็แทนค่าไปเลยครับ สูตรการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปใหญ่นี้ครับก็คือกว้างคูณยาวกว้างคือ22ครับคูณกับยาวคือ37นะครับดังนั้นครับตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับนะครับ814นะครับพื้นที่สีส้มเราได้แล้วครับ814นะครับ ดังนั้นครับเราต้องการหาพื้นที่ตรงนี้ครับตั้งแต่สีเขียวกับสีส้มเอามารวมกันครับ ตรงนี้พื้นที่แรงเงาครับก็จะมีค่าเท่ากับครับนำ256ไปบวกกับ814นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ 1,070 ดังนั้นครับ พื้นที่ที่แรงเงาของเรานะครับจะมีพื้นที่เท่ากับ 1,070 ตารางเมตรนั่นเองครับ มาดูตัวอย่างข้อนี้ครับ สังเกตดูให้ดีนะครับข้อนี้นะครับให้เป็นรูปเหลี่ยมแบบนี้มานะครับ แล้วก็ให้ส่วนสูงตรงนี้มานะครับตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลางของรูปหกเหลี่ยมรูปนี้นะครับเมื่อเราแบ่งตรงนี้นะครับจะได้เป็นรูปหกเหลี่ยม2รูปนะครับแล้วตรงนี้นะครับจะเป็นจุดศูนย์กลางนะครับแล้วก็ลากลงมาตั้งฉากตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับคือฐานใช่ไหมครับถ้าเรามาสังเกตง่ายๆครับตรงนี้จะเป็นส่วนสูงนะครับ ดังนั้นครับข้อนี้ครับเราทำการแบ่งรูปนี้ก่อนครับครูเก่งแบ่งรูปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ครูเก่งแบ่งได้แบบนี้ครับเห็นไหมครับ ดังนั้นครับในหนึ่งรูปตรงนี้ครับเมื่อกี้เราแบ่งครึ่งไปแล้วครับเป็นรูปหกเหลี่ยม2รูปนะครับเราจะแบ่งรูปสามเหลี่ยมข้างในเล็กๆครับจะได้ทั้งหมดกี่รูปครับ นี่ครับทั้งหมด6รูปครับดังนั้นครับตรงนี้แบ่งรูปหกเหลี่ยมตรงนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมเล็กๆครับจะได้6รูปนะครับข้างบนครับเราก็แบ่งได้6รูปเหมือนกันครับดังนั้นครับตรงนี้ เราก็สามารถแบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับแบบนี้ได้ทั้งหมด12รูปแต่ข้อนี้ครับให้ไปหาพื้นที่สีฟ้านี้ก่อนนะครับ1รูปนะครับแล้วเราก็นำไปคูณกับจำนวนทั้งหมดครับที่เราหามาตรงนี้นะครับ12รูปนะครับว่าจะมีพื้นที่เท่าไหร่ ดังนั้นครับวิธีทำนะครับพื้นที่รูปสามเหลี่ยมนะครับ เท่ากับเศษ1ส่วน2ครับฐานเราคือ14แล้วก็แทนค่าไปครับ14สูงเราคือ 12.6 นะครับแทนค่าไปก่อนเลยนะครับตัดได้ครับ2กับ4ครับ2 1 2 2 7 14นะครับก็นำ1ไปคูณ7ไปคูณ 12.6 ตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ 88.2 ครับหมายความว่าพื้นที่ตรงสีฟ้านะครับรูปสามเหลี่ยมรูปใหญ่ๆนี้นะครับจะมีพื้นที่เท่ากับ 88.2 นะครับตารางเซนติเมตรแต่สังเกตดูว่าเมื่อเราแบ่งเมื่อกี้นะครับเป็นรูปสามเหลี่ยมเล็กๆแบบนี้นะครับเราแบ่งได้ทั้งหมด 12 รูปนะครับรวมสีฟ้าด้วยนะครับ ดังนั้นครับตรงนี้พื้นที่แรงเงานะครับแล้วก็นำ 88.2 นี่ครับไปคูณกับ 12 นะครับรูปนะครับหรือนำ 12 ไปคูณ 88.2 ก็ได้ครับมีค่าเหมือนกันนะครับตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับนะครับ 1,058.4 ตารางเซนติเมตรครับดังนั้นครับคำตอบตรงนี้ก็ได้แล้วครับ 1,058.4 ตารางเซนติเมตรนะครับ เรามาดูตัวอย่างข้อที่ 4 ครับ ให้หาพื้นที่รูปต่อไปนี้นะครับสังเกตดูดีครับรูปนี้นะครับเป็นรูปหกเหลี่ยมด้านเท่านะครับสัญลักษณ์นะครับทุกด้านยาวเท่ากันหมดเลยนะครับเมื่อแบ่งตรงนี้ครับก็จะกลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมู2รูปแบบนี้นะครับ สังเกตดูว่าจะให้ส่วนสูงมาเท่ากันเลยครับ 18.2 แบบนี้นะครับตรงเส้นปะนะครับแล้วก็เส้นทะแยงมุมเส้นนี้ครับให้มา 42 เซนติเมตรนะครับแล้วก็ด้านแต่ละด้านครับจะยาว 21 เซนติเมตรนะครับ ดังนั้นครับข้อนี้จะหาพื้นที่รูปนี้นะครับ หาไม่ยากครับให้เราหาเป็นพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมคางหมู รูปใดรูปหนึ่งก่อนครับแล้วเราค่อยนำมาคูณ 2 ก็ได้นะครับตรงนี้นะครับครูเก่งแบ่งตรงเส้นทะแยงมุมนี้ครับจะได้รูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ2รูปครับตรงสีเขียวกับสีม่วงนะครับแล้วก็แสดงวิธีทำครับตรงนี้ครับพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับคอปลายย่อมจากคางหมูนะครับเท่ากับนะครับสูตรการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมคางหมูจำได้ไหมครับที่เรากล่าวมาข้างต้นแล้วนะครับก็คือเศษ1ส่วน2ครับคูณนะครับสูงเราคือ 18.2 นะครับแล้วก็คูณนะครับผลบวกด้านคู่ขนานครับ ตรงข้างบนนี้นะครับด้านคู่ขนานนะครับ ดังนั้นตรงนี้ครับ42ครับตรงนี้ก็จะกลายเป็น21นั่นเองครับเพราะทุกด้านยาวเท่ากันแบบนี้ครับแล้วก็นำมาบวกกันครับตรงนี้ก็คือนำ21ไปบวกกับ42นะครับหรือ42บวก21ก็ได้นะครับเท่ากับบอกตรงกันครับตรงนี้ครับ1ส่วน2ครับคูณ 18.2 เหมือนเดิมครับคูณเราไปหาค่าในวงเล็บกันก่อนครับ42บวกกับ21ก็จะได้63คราวนี้ครับเราก็สามารถทำการตัดกันได้ครับตรงนี้ก็คือนำ2ตัดกับ 18.2 นะครับ2 1 2นะครับ2ไปหารกับ 18.2 ตรงนี้ก็จะเหลือ 9.1 นะครับแล้วก็นำ1ไปคูณ 9.1 คูณกับ 63 ก็จะมีค่าเท่ากับ 573.3 นะครับ 573.3 ตรงนี้ครับเป็นการหาพื้นที่ตรงสีเขียวๆแค่รูปเดียวนะครับแต่รูปนี้เป็นรูปใหญ่แบบนี้นะครับดังนั้นครับพื้นที่รูปหกเหลี่ยมนี้นะครับแล้วก็นำนี้นะครับ2นะครับ มี2รูปนี้ครับไปคูณกับ 573.3 ตรงนี้ครับที่เราหาตัวเขียวๆได้แค่ทีเดียวนะครับแล้วก็นำมาคูณกันครับก็จะได้ เท่ากับ 1,146.6 ดังนั้นครับพื้นที่รูปหกเหลี่ยมรูปนี้นะครับตรงที่คุณครูเก่งแบ่งเป็นสีเขียวสีม่วงๆนี้นะครับก็จะมีพื้นที่เท่ากับ 1,146.6 ตารางเซนติเมตรนั่นเองครับ เรามาสรุปบทเรียนกันนะครับ จากที่เราเรียนไปนะครับก็คือการหาพื้นที่รูปหลายเหลี่ยมนะครับทำได้โดยนะครับให้เราแยกรูปนั้นๆนะครับออกจากกันเป็นส่วนๆก่อนนะครับ อาจจะเป็นรูปสามเหลี่ยมหรือสี่เหลี่ยมชนิดต่างๆ ก็ได้นะครับ แล้วเราก็ใช้สูตรในการหาพื้นที่นะครับ แทนค่าของรูปเหลี่ยมนั้นๆไปนะครับ จากนั้นเราก็นำนะครับค่าที่ได้นะครับที่เราแยกมาแล้วนะครับนำมาบวกรวมกันนะครับ เราก็จะได้พื้นที่รูปที่เราต้องการนะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูเก่งขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามช่อง YouTube ครูเก่งด้วยนะครับ เก่งคณิตกับครูเก่งนะครับ สวัสดีครับ